สวัสดีครับ บ้านสไตล์อังกฤษหลังนี้อยู่ที่โครงการสันผักหวานหางดง เรามาชมกันเลยครับ เดินเข้ามาจะเจอประตูถึงสองฝั่งด้วยกันสำหรับลงรถและสำหรับคนเดินทำให้ใช้งานได้จริงโรงจอดรถรองรับรถยนต์ได้ถึง 2 คัน และยังมีพื้นที่ด้านหน้าเหลือสำหรับจอดรถชั่วคราวได้แหม2คัน รวมเป็น 4 คันจอดได้สบายๆ จุดเด่นคือมีที่ดินกว้างถึง 80 ตารางวาทำให้พื้นที่หน้าบ้านเหลือกว้างขวางบ่ว่าจะจัดสวนหน้าบ้านปลูกต้นไม้ประธานต้นใหญ่ หรือจัดปาร์ตี้ก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการ เฉลียงหน้าบ้านกว้างและยกสูงจากพื้นโรงรถถึง 60 เซนติเมตร มีชายคาที่ยื่นออกมารองรับทำให้กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดี ไฮไลท์อยู่ที่ห้องโถงในบ้านไปชมกันเลยครับ ห้องโถงขนาดใหญ่หันวิวหน้าบ้านทำให้มีความรู้สึกโปร่งโล่งอากาศถ่ายเทสะดวกตลอดทั้งวัน เชื่อมกับโซนรับประทานอาหารและห้องครัวปิดได้อย่างลงตัวสุดๆ กู้อย่างที่หันได้แถมมากับตัวบ้านแล้วติดตั้งพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยแล้ว บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 130 ตารางเมตร มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำซึ่งเป็นห้องนอนเล็ก 2 ห้องที่สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุต และยังสามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าได้อย่างสบายๆ อีกหนึ่งห้องน้ำรวมที่สามารถอาบน้ำได้ มีที่กั้นโซนเปียกโซนแห้งคือเรียบร้อยสามารถใช้งานได้จริงตามมาดูห้องสุดท้ายที่ขาดบ่ได้คือห้องนอนใหญ่ ห้องนอนที่มีพื้นที่กว้างที่สุดในบ้าน และยังมีห้องน้ำในตัว สุขภัณฑ์อย่างดีมี rain shower พร้อมกับใส่ใจรายละเอียด มีที่กั้นโซนเปียกโซนแห้งและที่เก็บสบู่แชมพู อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือสามารถมองเห็นวิวสนามหญ้าหน้าบ้าน แขกไปใครมาก็สามารถผ่อหันได้อย่างชัดเจน แล้วยังวางอยู่ทางทิศเหนือทำให้ห้องนอนนี้เย็นตลอดทั้งวัน เป็นจะใดพ่องครับกับบ้านสไตล์อังกฤษหลังนี้ โดดเด่นทั้งเรื่องความคุ้มค่าและดีไซน์ นี่แหละคือเหตุผลที่หาบ้านสไตล์นี้ยาก เพราะว่าจะสร้างไวและก็จะเจอเจ้าของไวนั่นเอง หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจขายบ้านดีราคาถูก by WARMHOME แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ